สวัสดีครับผม สวัสดีกับ ลูกอีสานหน้าตาไม่หล่อพ่อไม่รวยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มี ย่างหางหมูครับผม มากินนะครับผมวันนี้ ย่างหางหมูร้อนๆครับผม ร้อนเลยครับ ย่างหางหมูร้อนๆเลยครับผม กับแจวครับผมแต่ว่าแจวเราจะไม่กินนะครับ เรากินกับข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม นะครับ ครับหางหมูครับผม ย่างหางหมูครับผม ย่างหางหมูร้อนๆครับพี่น้องครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บครับผมแซ่บอีหลี มาลองชิมกันด้วยกันด้วยครับ มาครับผมกินด้วยกันเลยครับ แซ่บไหมครับพี่น้อง ร้านไหนนะครับผม ร้านไหนนะครับผมจะอยาก อยากให้ผมรีวิว อ่ะ ไม้นะครับผมไม้ ก็บอกมานะครับผมเอามาให้ผมเลยครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟรี แต่ว่าไม้ผมเอานะครับผม ฝากด้วยนะครับผมร้านไหนที่ ต้องการให้รีวิวรีวิวไม้นะครับผม ไม้เล็กๆนะครับผม บอกมาเลยครับผม เดี๋ยวผมเอานะครับไม้ผมรีวิวให้ฟรีครับ อืม ไหวครับผม ถ้าใครอยากสนับสนุน ช่องยูทูบผมก็อย่าลืมนะครับ โอนตังเข้ามาได้นะครับผม ที่ธนาคาร <laughs> ธนาคารกสิกรไทยนะครับผม ศูนย์ หกหก สองสาม เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ครับผม เก้า กสิกรไทยกสิกรไทย บัญชีธนาคาร เก้าหกหก สอง สองสาม เก้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่นะครับผมอย่าลืมนะครับใครจะสนับสนุน <laughs> มาครับ กินข้าวต่อครับผม ย่าง หางหมูครับ อีกอีกกรณีหนึ่งนะครับผม ใครอยากให้ผมใครจะใครจะรับทำบีดให้ผมนะครับ นะครับ <laughs> ทำได้นะครับผมบอกผมมาได้ครับผม ทำให้ผมฟรีจัดมาครับ เดี๋ยวมาแรปให้ฟัง เอาแรปราคานะครับ วันนี้ วันนี้ผมกินหางหมูละกินหางหมูกับข้าวเหนียว <laughs> ลืมนะครับผม อืมอร่อยเลย ครับครับ นี่พี่น้อง หางหมู อืม รักษาหัก เมื่อ ครับ ไม่มีตำหุงเข้าไปในแห้งคักเลยพี่น้องนะ หางหมูครับ เอากอพี่น้อง เด็กกกนี่นี่พายหามกันเลย ผมกินประจำครับหางหมู ร้านนี้ผมซื้อมากินประจำ เอา ถ้าใครอยากให้ผมกิน หางหมูกับส้มตำก็ ตำตำปูปลาร้าก็อย่าลืม โอนตังมาได้เดี๋ยวผมจัดให้ คลิปหน้า อย่าลืมนะ <laughs> เรื่องนี้ผมไม่ยังไม่มีสปอนเซอร์เลยครับผมตอนนี้ผม เจ๊ง พูดตรงๆเลยเจ๊ง ผมก็เลยไม่ได้ทำค่อยทำคลิปเท่าไหร่ครับ ผมเจ๊ง ลืมนะครับอย่าลืมนะ กล้องไหนดังๆไปแล้วอ่ะที่กอดแสผมไปอ่ะ อย่าลืมนะมา ทำคลิปให้ผมด้วยนะ กล้องดังๆไปอ่ะโอ้โหลืม ลืมเพื่อนลืมฝูงโอ้โห มันผิด นะอย่าลืมนะ ฝากไว้ด้วย ตอนนี้ผมเจ๊ง ผมทำคลิปอะไรตอนนี้เจ๊งหมดเลย ผมไม่มีสปอนเซอร์เลยตอนนี้ อันนี้เหมือนกัน นะครับอย่าลืมนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอฝากแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ หางหมูครับผม อืม อร่อย อร่อย ลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ